ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Auto Smartphone ของเราอีกครั้งครับ วันนี้ผมมีสมาร์ทโฟนที่ต้องบอกเลยว่าเป็นการกลับมาที่ไม่ธรรมดาของค่ายระดับตำนานอย่างโนเกียใช่แล้วครับ รุ่นที่เราจะมาพูดถึงก็คือ Nokia NX 5G สองพันยี่สิบหก ที่เพิ่งเปิดตัวไปสดๆร้อนๆ และสร้างกระแสแรงมากในวงการมือถือ เพราะมาพร้อมกับสเปคที่จัดเต็มเกินคาด ไม่ว่าจะเป็นระบบชาร์จไว สองร้อย ดับเบิลยู หน้าจอ AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และดีไซน์สุดล้ำที่ทำให้หลายคนต้องหันมามองทันที Nokia NX 5G มาพร้อมดีไซน์ที่บางเฉียบตัวเครื่องถูกออกแบบด้วยวัสดุโลหะผสมกระจกที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมเมื่อถืออยู่ในมือ ด้านหลังมีการเคลือบผิวกันรอยนิ้วมือ ทำให้ดูสะอาดเรียบหรูอยู่เสมอกล้องหลังก็ถูกจัดเรียงอย่างมีเอกลักษณ์ พร้อมไฟแฟลชทรงวงแหวนที่ทำให้ตัวเครื่องดูโดดเด่นขึ้นทันที จุดที่น่าสนใจที่สุดและถูกพูดถึงมากที่สุดก็คือเทคโนโลยีการชาร์จไว สองร้อย ดับเบิลยู ที่โนเกียจัดเต็มมาให้เรียกได้ว่าเพียงเสียบชาร์จแค่ไม่กี่นาที แบตเตอรี่ก็พร้อมกลับมาใช้งานได้เต็มกำลัง ใครที่ใช้ชีวิตเร่งรีบไม่ชอบรอชาร์จนานๆรุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอนแบตเตอรี่เองก็ให้ความจุสูงใช้งานได้สบายทั้งวันต่อให้ดูหนังเล่นเกมหรือทำงานหนักๆก็ไม่มีปัญหา ในส่วนของหน้าจอ Nokia NX 5G ใช้พาเนล AMOLED ขนาดใหญ่ความละเอียดสูงพร้อม refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ที่ทำให้ทุกการใช้งานลื่นไหลไม่ว่าจะเลื่อนหน้าจอท่องโซเชียลหรือเล่นเกมที่กราฟิกจัดเต็มก็จะได้ภาพที่คมชัดสีสันสดใสและมีความสมจริงสุดๆ ประสิทธิภาพการทำงานก็ไม่ธรรมดา เพราะมาพร้อมชิปเซ็ตระดับเรือธง รองรับเครือข่าย ห้าจี ที่มีความเร็วสูงทำให้การดาวน์โหลดหรืออัปโหลดไฟล์ขนาดใหญ่เป็นเรื่องง่าย การสตรีมมิ่งวิดีโอ สี่เค หรือการเล่นเกมออนไลน์ที่ต้องใช้ความเสถียรสูงก็ไม่มีสะดุด นอกจากนี้ยังมาพร้อมแรมและหน่วยความจำภายในที่จัดเต็ม ทำให้ผู้ใช้งานไม่ต้องกังวลเรื่องความหน่วงหรือพื้นที่เก็บข้อมูลไม่พอ กล้องถ่ายรูปของ Nokia NX 5G ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดขายที่สำคัญ มาพร้อมเซ็นเซอร์หลักความละเอียดสูงที่สามารถเก็บรายละเอียดได้ครบถ้วนแม้ในที่แสงน้อย เลนส์มุมกว้างและเลนส์มาโครก็ทำงานได้ดี ทำให้ผู้ใช้สามารถสร้างสรรค์ภาพถ่ายได้หลายสไตล์ ส่วนกล้องหน้าก็ชัดไม่แพ้กันเหมาะกับคนที่ชอบถ่ายเซลฟี่หรือทำคอนเทนต์ลงโซเชียล ระบบเสียงก็ไม่ทำให้ผิดหวัง ลำโพงสเตอริโอคู่ให้เสียงกระหึ่มชัดเจน เหมาะกับการดูหนังหรือฟังเพลงโดยไม่ต้องพึ่งหูฟัง และยังรองรับระบบเสียง Hi-Res Audio ที่เพิ่มความคมชัดของเสียงมากขึ้นไปอีก ด้านซอฟต์แวร์ Nokia NX 5G มาพร้อม Android เวอร์ชันล่าสุดที่ปรับแต่งมาอย่างลื่นไหลและสะอาดตา ไม่มีแอปขยะมากวนใจพร้อมอัปเดตความปลอดภัยต่อเนื่องตามสไตล์โนเกียที่หลายคนไว้ใจ เมื่อรวมทุกอย่างเข้าด้วยกันทั้งการออกแบบที่หรูหราหน้าจอ AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ สุดลื่นระบบชาร์จเร็ว สองร้อย ดับเบิลยู กล้องคุณภาพสูงและประสิทธิภาพแรงจัดเต็มทำให้ Nokia NX 5G เป็นสมาร์ทโฟนที่น่าสนใจอย่างมากในปี สองพันยี่สิบหก นี้โดยเฉพาะสำหรับคนที่กำลังมองหามือถือเรือธงที่ครบเครื่องในทุกด้าน และยังคงชื่อเสียงของโนเกียที่เน้นความทนทานและเชื่อถือได้ สุดท้ายนี้หากคุณเป็นแฟนโนเกียหรือกำลังมองหามือถือที่มีความสมดุลทั้งเรื่องพลัง การใช้งานและดีไซน์ Nokia NX ห้าG ก็น่าจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรพลาดครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับการกลับมาครั้งนี้ของโนเกีย คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Auto Smartphone ของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดมือถือรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมารีวิวให้ชมกันอีก